เคล็ดลับไข่ออนเซ็น ไข่แดงกลมสวย ไข่ขาวนุ่มนิ่ม ทานกี่ทีก็ปัง เตรียมไข่ไก่ สี่ถึงห้า ฟอง ต้มน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรให้เดือด จากนั้นยกหม้อออกจากเตา และเติมน้ำเย็น สองร้อย มิลลิลิตรลงไป นำไข่ไก่ที่หายเย็นแล้วใส่ลงในหม้อต้ม จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาที เตรียมภาชนะใส่น้ำเย็น จากนั้นนำไข่ไก่มาแช่น้ำสักประมาณ ห้า นาที ให้ไข่ไก่เซ็ตตัว เพียงเท่านี้ก็ได้ไข่ออนเซ็นนุ่มๆไว้ทานแล้ว หากใครชอบไข่แดงสุกหน่อยก็ให้เพิ่มเวลาต้มนานขึ้นได้ค่ะ หยอดซอสถั่วเหลือง โรยพริกไทย ทานแบบฟินๆได้เลย